ดังไฟบ่เคยดังดนละ
ดังลองเบิ่ง
ดังไฟค่ะมื้อนี้ดังไฟ ดังไฟก็ยังว่าดังคัก
อะไร
ดังคักบัดที่นี่ดังคือสิดังคักดังแน่อยู่ดอกพี่น้อง
ไหนมา เป็นคนดังใช่ไหม
เออ เป็นคนดังค่ะ
เป็นคน
เห็นว่านี่เป็นคนดัง
ฉันเป็นคนดัง
เป็นคนดัง <laughs> ดังคักคักบัดที่นี่
แล้ว
ดังไฟค่ะเงือดหลายบ่ได้ดังไฟโดนละบ่ได้มีวิถีชีวิต
มาเป็นคนดังอยู่หนองสองห้อง
มาเป็นคนดังอยู่หนองสองห้องค่ะพี่น้อง ดังไฟ
ย้ำนั่นก็ว่าย้ำนั่นก็ว่าว่าอยากมา
<laughs> บ่มาจากเทื่อ
ชีวิตเริ่มแรกบอกไม่อยากมาหนองสองห้อง
ไม่มาเลยสิบปีไม่เคยมาหนองสองห้องเลยค่ะ แต่ตอนนี้มาดัง แต่เป็นการดังไฟค่ะ
ดังอยู่เที่ยวหนอง
ดังอยู่แถวหนองสองห้องเห็นบ่นี่ ดังไฟค่ะพี่น้องค่ะ ดังไฟเด้อนี่เด้อ ดังไฟ ดังคักๆแล้วบัดที่นี่ ดังไฟหนึ่งเข่าเมื่อนี้ละสิได้
รัตติกรคือคนดัง
คนดังคักๆดังไฟก็ยังว่าสิบปีเศร้าปีก็บ่ได้มาเฮ็ดดังไฟเมื่อนี้ได้ดังไฟค่ะ ดังไฟเรียบร้อย ดังไฟเด้อพี่น้องเด้อ ดังคักๆบัดที่นี่โอ้ยหนามันวับ <laughs> ดังไฟดังไฟค่ะ